สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Phor Gaming เห็นหลายคนเขาถามเข้ามาว่า วิธีในการโหลด Seal Mobile Seal M เซิร์ฟไต้หวันอะทำยังไง อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำวิธีสอน อ่ะสิ่งแรกเลยสำหรับ Android นะครับ เพราะว่า iOS อ่ะผมยังไม่รู้วิธี <laughs> สำหรับ Android นะครับ สิ่งแรกเราต้องเข้าไปเปลี่ยนภาษาก่อน เพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนภาษา เราจะโหลดแล้วมันจะเป็นภาษาไต้หวันอะภาษาจีนอะ ภาษากิ่งไม้อะ <laughs> ผมไม่เข้าใจผมก็เลยต้องมาเปลี่ยนภาษาก่อน ให้ ระบบของเราเป็นอังกฤษ นี่เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ โอเค หลังจากนั้น ผมก็จะเปิด VPN ไปฮ่องกงก่อน HK ฮ่องกง โอเค โอ้โห ปิงยังต่ำ โอเค ถ้า VPN เชื่อมต่อแล้ว เราก็ ลองเข้าไปดูที่ Play Store ก่อนเลย ตรงนี้ สำหรับ ID ผมทำไว้ 2 ID นะ ID นี้จะเป็น ID ที่เป็น Play Store ของไทย เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะ ค้นหาเห็นเปล่า Seal M ไม่เห็นนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่เห็น <laughs> ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็น Seal M ของไทย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน Play Store ที่ไม่ใช่ของไทยดู Play Store ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของไทยนะ มันจะเป็นแบบมันยังไม่มีประเทศของผมอะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เนี่ย ของผมอะมันยังไม่มีประเทศ มันยังไม่ได้ติ๊กประเทศใดประเทศหนึ่งอะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเห็นไหม เนี่ย ถ้าเรา VPN ได้นะ ถ้าเรา VPN มัน connect อยู่อะ มันจะเห็นเป็นอย่างนี้ เห็นปะ Play with Incorporation แล้วก็กดเข้าไป แล้วเราก็ install ถ้าเราเชื่อมต่อ VPN กับฮ่องกงได้ฮะ เราก็จะเห็นไอตัวเกม Seal M อะ แต่มันจะเป็นภาษาจีนนะ ภาษาจีนน่าจะใช่นะ ภาษาจีนหรือภาษาไต้หวันวะ <laughs> ไต้หวันมีภาษาด้วยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราก็จะเห็นตัวเกมนะ หลังจากเรากดดาวน์โหลดไปแล้วนะ เราก็ปิด VPN ไปเลย disconnect VPN ไป ไม่งั้นมันจะไม่โหลด มันจะโหลดไม่ได้อ่ะ ถ้าเรา disconnect VPN มันก็จะโหลดได้ เหมือนว่า เราสลับขาหลอกมันอะ เราหลอกมันว่าเรากดโหลดแล้ว เป็น VPN ของไต้หวัน แล้วเราก็ปิด VPN เพื่อให้ทำการเชื่อมต่ออีกครั้ง ให้ดาวน์โหลด speed มันเร็วขึ้น เนี่ย แล้วก็ เข้าเกมดู นี่คือวิธีแรกนะครับ
Play with.
ส่วนวิธีที่สองอ่ะ มันต้องได้ดาวน์โหลดไฟล์ ที่เขาเอามาแจกให้อ่ะ ไฟล์ APK อ่ะสำหรับ Android มันก็เหมือนกันนะอัปเดต แต่วิธีนี้อ่ะง่ายสุดละ ง่ายที่สุดละ เราก็แค่ VPN ไป ฮ่องกง ไต้หวันก็ได้ ที่ไม่ใช่ไทยอ่ะ ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะ มันก็จะเห็นเหมือนกัน อ่ะ ถ้ามันอัปเดตเสร็จแล้วนะ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้ ว่าเราต้องการที่จะข้ามวิดีโอตัวนี้หรือเปล่า เราก็กดข้ามไป ครั้งแรก มันจะถามก่อนนะ ว่าเราต้องลิงก์กับไอ ID อะไร สำหรับผมอะผมใช้ Google นะ ผมก็เลือก Google ไป Agree Task อ่ะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปเกมดู
今天我就来告诉你守护希尔特的10位依灵的故事吧。哇！你们想不想听我这个小丑的故事啊？
想。
ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะดีนะถ้ามีภาคไทยด้วย ยิ่งจะทำเคสสนุก
太初时期，也就是盘古开天前，
ถ้าใครรู้
世界正处于虚无缥缈的空间状态，能掌控虚无缥缈。
เรื่องราวมาแล้วก็กดข้ามไปเลยก็ได้อะ skip
那现在大家可以回希尔特的所有冒险。
โอเค ถือเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะ มันก็ไม่ได้ยากนะ ง่ายๆง่ายๆ อ๋อ สำหรับใคร ที่เข้ามาแล้วอ่ะ เสียงดนตรีมันไม่ใช่เวอร์ชั่นของ PC อ่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ นี่เราสามารถเปลี่ยนได้ว่า จะเอาเป็นเวอร์ชัน mobile หรือว่า Seal Online แบบ original ที่เราเคยเล่นกันน่ะ ถ้าคนที่เคยเล่นมาก่อนน่ะ <laughs> ก็จะชอบเสียงแบบ เหมือน original อ่ะ มันให้อารมณ์แบบเก่าๆ แล้วก็นี่ก็เป็นตั้งค่า combat เบื้องต้นนะ ลองไปศึกษากันดูมันไม่ยาก มันก็ตั้งค่าแบบทั่วไปอ่ะ เหมือนบอท เกมทั่วไปเลย นี่ก็กราฟิกก็ปรับ high เลยก็ได้ จะเห็นว่ามัน จำกัด frame rate อยู่นะ เหมือนว่าจะไม่เกิน 30 frame rate โอเค ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ให้กำลังใจ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่องเล็กๆ ยังไม่มีคนติดตามมาก อยากให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกัน ก่อนที่เซิร์ฟไทยจะเปิดนะ สำหรับเซิร์ฟไทยจะเปิด 9 เมษายนนะ เห็นมีคนบอกมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงเปล่า <laughs> แต่เหมือนจะใช่แหละ เห็นหลายคนก็พูดว่า 9 เมษายน สุดท้ายก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูแล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยทาง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook สวัสดีครับ
바람이 몰아친대도 헛된 바람에 넘어진다 해도 이 순간 네 손 잡아줄 내가 있어 맘 깊은 곳에 I'll be there for you. Baby, you are not alone. Baby, you are not alone. With you, with you.
ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยตอนนี้